เนี่ยคนขึ้นเยอะ
ใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยนะคะพี่ๆนะ การันตีจากยอดขายโดยที่เราไม่ได้แบบไม่ได้ขึ้นไลน์นะพี่ๆนะ วันนี้ทั้งวันนะ50ตะกร้าทั้งวัน
50 กว่าด้วยซ้ำ
ไม่เคยมีเนาะปกติเราต้องขึ้นไลฟ์ไม่ว่าจะสินค้าไหนก็ช่าง ปกติพวกหนูต้องขึ้นไลฟ์นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่ได้ขึ้นไลฟ์แต่ว่ามียอด คือคนมากด พอรู้ว่าตัวจริงออกคนก็มากด เสียงอาจจะดังนิดนึงนะพี่ๆนะ เพราะว่าเราขายตัว test กันไป10,000แพ็คนะคะพี่
นี่ขายยังไงให้อะไร
น้องที่ต่างจังหวัดบอกเอามาให้ ลองจะส่งไปให้แล้วจะมาสั่งอีกนะคะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ ลองเลยค่ะพี่ เอาให้ใครลองหนูบอกเลยติดใจทุกคน
ของยายขึ้นล็อกกี่โมง
ติดใจเรื่องอะไร ติดใจเรื่องรสชาติ อันดับแรกเลยรสชาติอร่อยโคตรไม่มีไฟเบอร์ยี่ห้อไหนอร่อยเท่านี้แหละ
อันนี้
ไม่มีไฟเบอร์ยี่ห้อไหนอร่อยขนาดนี้แล้วจริงๆมันอร่อยมาก พี่ๆขามันอร่อยจริง ชงใส่น้ำแข็งนะ เดี๋ยวสักพักหนูชงให้ดู เดี๋ยวสักพักหนูชงให้ดูนะคะ พี่ต้องเปิดบิลตัวแทนแล้วใช่พี่กุ๊กไก่ถูก เดี๋ยวไอ้นี่เนาะ
รอสักครู่พี่
เดี๋ยวมีตัวแทน
ใจเย็นๆ
หนูว่าพี่กุ๊กไก่น่าจะขายดีสุด <laughs>
แมน ลูกไก่น่าขายดีสุดนะ
ใช่
เอง
เพราะว่าแบบต่างประเทศก็สั่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะพี่กุ๊กไก่น่าจะขายดีสุด
ได้ บินตรงพี่กุ๊กไก่เลย
สต็อกเลย เดี๋ยวประมาณ พวกหนูต้องทำสต็อกให้แตกก่อนแล้วพวกหนูถึงจะคือตั้งเป้าไว้ไง ตั้งเป้าไว้ว่าทำได้เท่านี้ถึงจะเปิดตัวแทน กดไหลย้อนเปิดใจลองเลยนะคะ ทานหมด2เซตใหญ่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ ใครเป็นกรดไหลย้อนเปิดใจเลยค่ะ กลิ่นหอมไหม อร่อยเหมือนน้ำผลไม้ค่ะพี่ อันนี้หนูไม่สามารถบอก texture มันได้เลย
ไอ้เบิ้ลหลอด
ไม่สามารถบอก texture ความอร่อยมันได้เลยนะ ทุกคนนะ แต่อยากให้ทุกคนลอง ถ้าลองแล้วติดใจ เนี่ยสตรอเบอรี่กับเมลอนอร่อยมาก แต่อโรชอบปุ่น
แม่น
เป็นคนท้องผูก พอทานไฟเบอร์น้องกลับเป็นคนถ่ายง่ายทุกวัน ถึงไม่กินก็ถ่าย ถึงไม่กินไฟเบอร์ก็ยืนหนึ่งมากค่ะ ทุกคน ตัวนี้มีพรีไบโอติกรักษาสมดุลในลำไส้นะคะพี่ๆ เพราะฉะนั้นต่อให้หยุดกิน ตัวนี้ถ้ากินนานๆติดต่อกันเป็นระยะยาวพอหยุดกินแล้วก็ยังจะถ่ายเหมือนเดิม เพราะว่าตัวพรีไบโอติกไปรักษาสมดุลในลำไส้แล้วเรียบร้อยนะคะ กดตะกร้าได้เลยนะ กดตะกร้าได้เลยนะ ใครจะกดนะคะ169 บาทนะคะ ได้5ซองนะคะ พี่ๆลองก่อนได้ค่ะ อ้าวช้อนไปไหนหมดอ่ะ
ใช่ไหม อย่าเพิ่งกินเยอะเอาทุเรียนไปฝาก ได้หมดครับทุเรียนได้ทั้งแผ่นเลย
แป้งอยู่บ้านค่ะ มันไกลนะคะ ถ้าเกิดแป้งมามันต้องซื้อตั๋วบิน แล้วตั๋วบินมันก็ค่อนข้างที่จะแพงเนาะ ถ้ามาด้วยกันทั้งบ้านอ่ะคือตั๋วบินเป็นหมื่นนะคะพี่ๆมันเลยไม่สามารถมาด้วยกันได้ทั้งหมด ถ้ามารถตู้อ่ะจะมาด้วยกันได้ทั้งหมดนะคะ เสียดายจังไม่ได้มาหา ใช่แม่พายใกล้ๆเองนะจริงๆอ่ะ เพิ่งได้รับของวันนี้ ได้ผลยังไงจะมารีวิวนะคะ
ครับผม
แต่ว่าชอบของแถมมากของแถมน่ารักใช่ไหมได้เป็นอะไรเอ่ยได้กิฟต์ไหมคะ หรือว่าได้อะไร น้องย่าน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยขอบคุณค่ะ เมื่อคืนไม่ได้กินตื่นเช้ามากินน้ำหนึ่งแก้วก็ปวดถ่ายเหมือนเดิมค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าตัวนี้รักษาสมดุลในลำไส้ค่ะ มีพรีไบโอติกนะคะ พี่ๆค่ะ มีเนี่ยหนูโคตรชื่นใจเลยเวลาที่สิ่งที่หนูพูดไปแล้วมันคือความจริงอะ เวลาที่สิ่งที่หนูพูดไปแล้วสารสกัดที่หนูพูดไปอ่ะมันใส่ลงไปจริง แล้วพี่ๆกินแล้วมันเห็นผลตามที่หนูพูด แล้วแบบ โอ้เราไม่ได้โกหกอ่ะ แล้วมันได้ผลจริง ๆ อย่างเงี้ยมันดีใจมากนะคะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยลมแรงเหรอจริงใช่ปะแสดงว่าเสียงลมแล้วแหละ ลมมันพัดเราไปอย่างงี้ไง หายร้อนแหละ
แล้วปิดเหรอ
ที่รักจับของไว้ดีๆมันจะพัดไปนู่น จับไว้นะ
ไม่มีเสียงลมเหรอ ตัดอยู่
<laughs>
ตัวไม่แผ่ตัวไม่แผ่ตัวกันไม่แผ่ตัวกัน พี่สั่ง10 เซนแล้วนะคะโอ้มีอีก10 เซนแล้วขอบคุณครับ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
พี่ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้แตกแตนมากพี่ๆขอบคุณมากเลยนะ ทุกคนค่ะใครยังไม่ได้ลองนะ
เดี๋ยวของแถม
หนูขอแบบ
ที่เพิ่มมาให้
พี่ๆลองได้เลยนะคะ หนูแบบบอกเลยว่าพี่ๆอ่ะจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าหนูตั้งใจ ทำไฟเบอร์ตัวนี้มากๆเลยนะ เนี่ยมันอร่อยจริงๆนะคะพี่ๆอันดับแรกพี่ๆกินเข้าไปพี่ๆชอบรสชาติแน่นอน ชงน้ำเย็นนะคะ ชงน้ำเย็นแล้วก็ทำตามที่หนูบอกนะ ใครที่ถ่ายยากถ่ายไม่ออกนะคะ อยากจะสร้างนิสัยให้กับลำไส้เราอยากให้ลำไส้เราเนี่ยถ่ายในตอนเช้าทุกเช้า พี่ๆกินตัวนี้นะก่อนนอนนะคะ เสร็จปุ๊บตอนเช้ากินน้ำหนึ่งแก้วทำแบบนี้เป็นประจำ
เบียร์มาเบียร์มาเล่ามา
ทำแบบนี้เป็นประจำประมาณ2 สัปดาห์นะคะพี่ๆ แล้วหยุดกินไฟเบอร์ลองดูนะ แล้วมันจะถ่ายเหมือนเดิมปกติเลยกินน้ำหนึ่งแก้วนะคะตื่นเช้ามากินน้ำหนึ่งแก้วนะ ถึงไม่กินไฟเบอร์ก็ถ่ายนะคะพี่ๆ ลองได้เลยนะ ชอบมากค่ะกินทุกวันขอบคุณมากเลยค่ะ พี่เล็กจากน้องซิม FC บ้านย่าโลสั่งไป อุ้ยสั่งไป10 เซตขอบคุณค่ะ น้องย่ากับอาโลยอดเริ่มปังแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เคยท้องผูกลองสั่งมาทานทุกวันพุงยุบเลยค่ะ ดีค่ะทานง่ายหวานอร่อยขอบคุณค่ะ น้ำตาล0%นะคะ ให้ความหวานจากสารให้ความหวานจากผลไม้นะคะพี่ๆ อร่อยจริงไม่ปวดบิดขอบคุณครับ ใครที่ยังไม่ลองนะคะ วันนี้กดตะกร้าได้เลยนะ3กล่องจากปกติ500นะคะ450 บาทนะวันนี้นะพี่ๆขา โปร3กล่อง450นะคะ เอาไปตุนได้เลยนะ
ยัง
อย่าง
เหรออันนี้
โปร 3กล่อง
เอาไหม
450นะคะ
เอาไหมอันนี้
คุมหิวด้วยค่ะพี่ขามีส่วนผสมของลูกพรุนช่วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของกากใยแอปเปิลเขียวนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้น้ำตาลเนี่ยดูดซึมช้านะคะ
ครับ
มันจะคุมหิวด้วยในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้คุมมากขนาดนั้นนะพี่นะ
ครับ แนะนำให้พี่ลองก่อนหนึ่งกล่องนะครับ
ลองก่อนลองก่อน
พี่จะได้รู้ว่ามันคุมหิว ล้างดีของลำไส้ เราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากรู้เลยนะครับ
ทานตอนไหนถึงถ่ายเช้า
แล้วน้ำหนักก็ลดลงนะครับ
ใช่ ทานตอนไหนถึงถ่ายเช้าพอดี ทานประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มค่ะพี่5 ถึง 6 ชั่วโมงมันออกฤทธิ์ค่ะ พี่นับไปเลย6 ชั่วโมงนะ กลางๆเลย6 ชั่วโมง
ลองไปหนึ่งกล่องก่อนก็ได้หนึ่งกล่องมี5 ซองนะ
พี่เขาบอก